สวัสดีครับมื้อนี้ครับทีมงานแพงลูกเรื่องครับ กับหน้างานพื้นที่ จัดเตรียมพื้นที่ เพื่อทำการเกษตรนะครับ คุณแม่เพิ่นจีปลูกอินทผลัมนะครับ ได้พันธุ์ดีพันธุ์งามมาจากทางบ้านผือนะครับ พร้อมกับทีมงานสร้างที่มีประสบการณ์ครับมื้อนี้ครับ สร้างต่อยบาราไบจากอิสราเอล กับลูกมือน้องบิ๊กครับผมเจ้าของสวน มูลค่าหลายแสนแล้วครับ หลังจากที่ กู้ธ.ก.ส.มาจนเขาบ่ให้กู้แล้ว <laughs> กู้ดูซะเหลือเกินนะครับ แต่ว่าน้องบิ๊กกับบ่ยอมย่อท้อครับผม
เอาไว้ก็ได้
นะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศเอามาให้พี่ให้น้องนะครับ ที่มีหัวใจได้รักของเรื่องของการเกษตรนะครับ ปลูกต้นไม้อยู่ให้อยู่หน้าอยู่หัวอยู่สวนนะครับ ผู้มีพื้นที่ ที่ดินที่ดอนนะครับ ที่ว่างเปล่า นะครับ จัดเตรียมพื้นที่เรียบร้อยครับวันนี้หลังจากเตรียมดินสูงจากพื้นเดิมประมาณ60 เส้นนะครับ พื้นที่1 ไร่ ใส่งบประมาณในการถมที่ 40,000 บาทครับมื้อนี้ไม่เยี่ยมเลย
บอกราคาเงิน
ว่าคอนราคาเงินครับให้พี่ให้น้องได้หูจักต้นทุน จ้างสร้างอีก 4,000 บาทครับ
สร้างมาเฮ็ดหยัง
สร้างมาวัด <laughs>
4,000
6 เมตรคูณ6 เมตร
ปักหลักก็ซื้อ 4,000
นะครับ 6 เมตรคูณ6 เมตรนะครับ
เอา
วัดระยะให้เรียบร้อยนะครับ
คิดว่านี่ล่ะ
หลังจากที่จัดเตรียมพื้นที่แล้วเขาก็สิ ขุดหลุมประมาณ50 เซนนะครับ จัดเตรียมก้นหลุมนะครับ ว่าจะเป็นการ
ยับขึ้นไปอีกครับ
ใส่สารอหย่างจักอย่างนี่นะครับ กันปวกกันหยังหรือว่ากันแมลงกันมอดกันแมงไป
ต้นเดียว
ใส่ขี้ไก่
เดี๋ยวเขาก็ไล่ใหม่
แล้วก็สิวางระบบน้ำหยดนะครับ เพิ่นจัดเตรียมน้ำหยดแล้วแล้วก็พร้อมกับพวก
พอดีวะ
เรื่องระบบน้ำบาดาลระบบประปาต่างๆนะครับ
นะ
อินทผลัมพันธุ์ดีพันธุ์งามครับ มาจากทางบันผือนะครับอำเภอบันผือต้นละจักบาทกันน้องบิ๊ก
4,500
4,500 บาทครับต้นเดียวนะครับผม <laughs> ว้าโถ มาแพร่กระดอแต่อินทผลัม ปลูกแนวมันยากเนาะกับแพงธรรมดาครับใส่งบประมาณหลายเติบ6 เมตรคูณ6 เมตรครับ พื้นที่1 ไร่อยู่นี่ก็สีใส่ประมาณจัก <coughs> 30 ต้น 40 ต้นนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่
ได้บ่
กับทีมงานน้องนุ้งครับมื้อนี้ได้มาจัดเตรียมพื้นที่ให้คุณแม่จุ๋มคุณแม่ตุ๋มนะครับบ้านโนนตูมครับ อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นโมเดลของการท่องเที่ยวนะครับ ส่งเสริมในเรื่องของการทำเกษตร
บอกคนก้นไว้
ทำเกษตรสำหรับคนที่มีหัวใจของการเกษตรนะครับ เกษตรพอเพียง ใส่เสื้อแดงจึ่งครึ่งเนี่ยบุสร้างอะไร
บ่เหลียวเห็นไกล
เอาละครับผมหลังจากปลูก ต้นอินทผลัมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิอัปเดตภาพบรรยากาศของ บ้านสวนที่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับพูดแล้ว